คืนนี้นิทานชื่อว่าสาลิตกะชาดกนะครับ สาลิตกะชาดกเนี่ยว่าด้วยคนมีศิลปะนะ เรื่องนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัส เมื่อตอนที่ประทับอยู่ที่เชตวันมหาวิหารนะครับ ก็ได้ปรารภภิกษุผู้ ฆ่าหงส์นะรูปหนึ่งนะครับ คือเรื่องของเรื่องมันมี พระอยู่รูปหนึ่งเดิมทีเป็นชาวเมืองสาวัตถีนะครับ แล้วก็ มีความชำนาญมีความสามารถใน สาขาที่เขาเรียกว่าสาลิตกะศิลป์นะฮะ สาลิตกะศิลป์เนี่ยคือศิลปะในการดีดก้อนกรวดนะ ดีดดีด ก้อนกรวดเล็กๆกันนะ วันหนึ่งเขาฟังธรรมแล้วก็เกิดศรัทธาได้มาบวชในศาสนาพุทธนะ ทีนี้พอตอนบวชแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ใส่ใจในเรื่องการ การจะศึกษาเรียนรู้ปฏิบัติอะไรเงี้ยนะ แล้ววันหนึ่งครับเธอก็ชวนภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งเนี่ยไปสู่แม่น้ำอจิรวดีเพื่อไปอาบน้ำแล้วก็พักอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำครับ ในคราวนั้นเองมีหงส์ขาวสองตัวพากันบินมาทางอากาศนะครับ ภิกษุ จึงกล่าวกับเพื่อนที่ชวนมาด้วยนะบอกว่าเนี่ย คุณเชื่อไหมว่าผมเนี่ย สามารถเอาก้อนกรวดเนี่ย ดีดไปฆ่าหงส์ตัวเนี้ย ที่คือคือดีดให้ให้ให้โดนตามันให้โดนตาหงส์ตัวเนี้ยให้มันตกลงมาแทบเท้าของท่านได้เลยนะครับ พระอีกรูปหนึ่งก็บอกว่าโอ้ยท่านจะทำให้มันตกได้ยังไงนะ ผมไม่เชื่อหรอกนะท่านไม่มีปัญญาฆ่ามันได้หรอกนะ ภิกษุรูปนั้นจึงบอกว่าอ๋อเรื่องนั้นน่ะนะ ยกไว้ก่อนนะเอ่อ เอาเป็นว่า คือฆ่ามันได้หรือไม่ได้นะแต่ ผมเนี่ยจะ ดีดลูกดีดไอ้ก้อนกรวดเนี่ยให้มันทะลุตาจากข้างหนึ่งไปอีกข้างหนึ่งเลยนะ ภิกษุหนุ่มอีกรูปหนึ่งจึงบอกว่าโอ้ยคราวนี้ท่านยิ่งโม้เข้าไปใหญ่แล้วผมไม่ยิ่งไม่เชื่อใหญ่เลย ภิกษุรูปแรกก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณคอยดูนะนะ แล้วก็หยิบเอาก้อนกรวดคมๆก้อนหนึ่งนะที่อยู่ริมฝั่งน้ำเนี่ยมีก้อนกรวดเยอะนะ ก็เอามาคลึงด้วยนิ้วชี้นะฮะคลึงคลึงคลึงอยู่แล้วก็ดีดไปนะ ด้านหลังของหงส์นั้นก่อน ก้อนกรวดนั้นน่ะ ส่งเสียงแหวกอากาศมาวืดอะไรเงี้ย หงส์ก็คิดว่าน่าจะมีอันตรายจึงเหลียวหันหัวกลับมานะหมายจะฟังเสียงนั้นว่าเป็นเสียงอะไร ขณะนั้นเองภิกษุรูปนี้ก็ถือก้อนกรวดอีกก้อนหนึ่งไว้ในมือนะเมื่อเห็นหงส์เหลียวหน้าไปทางอีกด้านหนึ่งก็ดีดเม็ดกรวดในมือไปกระทบในตาอีกข้างหนึ่ง ก้อนกรวดนั้นเจาะทะลุจากในตาข้างหนึ่งเข้าไปทะลุอีกข้างหนึ่งฮะตามที่คุยโม้ไว้นะอ่ะ ปรากฏว่าหงส์เนี่ย ร้องเสียงลั่นเลยนะแล้วก็ตกลงมาแทบเท้าของพระรูปนั้นจริงๆทีนี้ พอพระอีกรูปหนึ่งได้ยินนะได้เห็นอย่างนั้นเข้าก็เลยพากันติเตียน บอกว่าโอ้คุณเป็นพระเนี่ยนะคุณไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่สมควรเลยนะ เลยนำตัวไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะแล้วก็ไปเหมือนกับไปไปรายงานนะไปบอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภิกษุรูปนี้ ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะเอาก้อนกรวดเนี่ยดีดเข้าไปโดนตาของหงส์เนี่ย ทะลุจากข้างหนึ่งไปอีกข้างหนึ่งหงส์ตกลงมาตายเลยนะ พระศาสดาก็ทรงตำหนิภิกษุนั้นบอกว่า <coughs> นะ ตำหนิภิกษุรูปนั้นนะแล้วก็บอกว่าภิกษุทั้งหลายนะมิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นที่ ภิกษุรูปนี้เนี่ยมีความสามารถในศิลปะเรื่องการดีดก้อนกรวดเนี่ย แม้ในครั้งก่อนก็เคยมีความสามารถอย่างนี้มาแล้วเหมือนกันนะแล้วทรงนำเรื่องในอดีตมาเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้นะครับนะพระองค์ทรงตรัสเล่าว่าในอดีตกาลนานมาแล้วเมื่อคราวที่พระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสีนะ พระโพธิสัตว์นั้นเสวยพระชาติเป็นอมาตย์ของพระองค์ครับนะ ครั้งนั้นเนี่ยปุโรหิตของพระราชาเนี่ยเป็นคนปากกล้ามากนะพูดเยอะนะพูดมากเมื่อตั้งต้นพูดแล้ว คนอื่นๆเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสได้พูดเลยทีเดียวนะ ฝ่ายพระราชาเนี่ย เวลาฟังปุโรหิตคนนี้พูดนะก็คิดอยู่ในใจว่าโอ้ยเมื่อไหร่เนาะมันจะหยุดพูดเนาะเออเออเราคือคือ ก็ไม่ไม่อยากขัดอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ชอบฟังนะพูดยืดเยื้อพูดยาวนานเหลือเกิน ก็เลย คิดอยู่นะว่าเออ เราต้องหาวิธีนะหาคนมาช่วยกำราบปุโรหิตเนี่ยให้เป็นคนแบบว่ารู้จักหยุดพูดบ้างอะไรเงี้ยนะ ในคราวนั้นครับในเมืองพาราณสีเนี่ยมีชายคนหนึ่งเป็นง่อยนะครับแต่ชายง่อยคนนี้เนี่ยมีความสามารถในการดีดก้อนกรวดครับ พวกเด็กชาวบ้านยกชายง่อยคนนี้ขึ้นสู่ไอ้รถ รถเข็นอะไรพวกนี้นะอ่ะแล้วก็ช่วยกันเข็นมาไว้ที่ต้นไทรใหญ่ซึ่งสมบูรณ์ด้วยกิ่งก้านสาขาต้นหนึ่งนะ ไอ้ต้นที่ว่าเนี่ยนะครับก็อยู่ใกล้ประตูเมืองพาราณสีนะครับ พากันห้อมล้อมนะ แล้วก็ให้เงินนะให้เงินนิดๆหน่อยๆอะไรกับชายชายง่อยเนี่ยแล้วก็ร้องบอกบอกว่าให้ชายง่อยเนี่ยทำเป็นรูปช้างทำเป็นรูปม้านะครับนะทำรูปช้างรูปม้าด้วยการอาศัยก้อนกรวดเนี่ยดีดขึ้นไปที่ใบไทรต่างๆนะครับนะ จนกระทั่งใบไทรของต้นนั้นเนี่ยนะ กลายเป็นปรุปรุไปหมดนะมีเป็นรูปม้ารูปช้างรูปนกรูปอะไรเงี้ยนะเป็นช่องน้อยช่องใหญ่ไปหมดเลย ในครั้งนั้นครับพระเจ้าพาราณสีเสด็จพระดำเนินไปสู่พระอุทยานแล้วก็ผ่านที่ตรงนั้นพอดี พวกเด็กนะเห็น พระราชามาก็พาพากันวิ่งหนีนะ เพราะว่าคือก็ตามภาษาเด็กเนาะเห็นพวกทหารทหารอะไรมากลัวนะครับก็เลยวิ่งหนีกันไปเหลือแต่บุรุษง่อยนะนอนอยู่ในที่นั้นเอง พระราชาเสด็จไปถึงโคนต้นโคนต้นไทรนะครับประทับนั่งในราชรถนะ แล ทอดพระเนตรออกมาจากราชรถเห็นเงาต่างๆนะ คือใบไม้เนี่ยมันถูกขาดมันขาดเป็นช่องใช่ไหม ก็เห็นว่าเวลาแดดมันส่องลงมาบนพื้นเนี่ยมันกลายเป็นรูปทรงต่างๆนะ เลยเลยเงยเงยหน้าขึ้นไปมองดูเห็นใบไม้ บนต้นไทรเนี่ยทะลุปรุโปร่งไปหมดเลยตรัสถามว่า เอ๊ะไอใบไม้เหล่านี้เนี่ยใครทำให้เป็นอย่างนี้นะ พวกทหารก็กราบทูลครับบอกว่า ข้าแต่สมมุติเทพ บุรุษง่อยเปลี้ยคนนี้เป็นผู้ทำพระเจ้าข้านะ พระราชาเลย ทรงมีพระดำริว่าเอ๊ะถ้าเราอาศัยชายคนนี้เราอาจจะหยุดการพูดมากของพราหมณ์ได้นะ พราหมณ์ก็คือปุโรหิตนะครับนะจึงมีพระดำรัสถามว่านะ พวกเจ้านะแล้วตอนนี้เจ้าง่อยคนที่ว่าเนี่ยมันอยู่ไหนล่ะนะทหารก็ไปค้นดูครับก็ไปเจอชายง่อยเนี่ยนอนอยู่ที่โคนไม้เลยพากันนำตัวมากราบทูลบอกว่านี่คือชายง่อยคนนั้นพระเจ้าข้านะ พระราชารับสั่งให้เข้าเฝ้าแล้วก็ ให้คนอื่นเนี่ยออกไปนะจะทรง มีพระปฏิสันถานกับชายง่อยสองต่อสองนะครับนะ แล้วก็ตรัสถามบอกว่า ในสำนักของเราเนี่ยนะครับมีปุโรหิตเป็นพราหมณ์ปากกล้าอยู่คนหนึ่งพูดมากเหลือเกิน เจ้าจะช่วยทำให้เขาเงียบเสียงได้ไหมนะ บุรุษง่อยคนนั้นก็เลยกราบทูลครับบอกว่าหากข้าพระองค์ได้ขี้แพะประมาณทนานหนึ่งนะ ข้าพระองค์ก็ พอจะทำได้พระเจ้าข้านะ พระราชาเลยรับสั่งให้ทหารนั้นพาชายง่อยคนนี้ไปยังพระราชวัง แล้วก็ให้นั่งอยู่ภายในม่าน ที่ ที่อยู่ใน ในในใกล้ๆเรียกว่าในในในพระราชวังนั้นนะครับโดยที่เจาะรูไว้ในม่านนะครับเจาะรูไว้ในม่านแล้วก็รับสั่งให้จัดที่นั่งของพราหมณ์ให้ตรงกับช่องที่เจาะไว้ แล้วให้วางขี้แพะแห้งประมาณหนึ่งทนานไว้ใกล้ๆตัวนะครับนะ เวลาที่ปุโรหิตมาเข้าเฝ้าก็รับสั่งให้นั่งเหนืออาสนะนั้น พลางทรงตั้งเรื่องสนทนาขึ้นมา พอตั้งประเด็นเลยขึ้นมาปุ๊บเนี่ย พราหมณ์ก็จะไม่ยอมให้โอกาสแก่คนอื่นๆพูดเลยนะครับนะ เ, เริ่มพอเริ่มพูดเยอะๆเริ่มพูดไปนะปุโรหิตเริ่มพูดไป ชายง่อยคนนั้นก็ดีดขี้แพะไปทีละก้อนทางผ่านทางช่อง บนม่านที่เจาะไว้เนี่ยนะครับกะให้ตกลงที่พื้นเพดานปากของพราหมณ์นั้นทุกทีเหมือนกับโยนของใส่กระเช้าใส่ฉลอมตะกร้าอะไรเงี้ยนะฮะ ฝ่ายพราหมณ์นั้นก็กลืนขี้แพะที่ดีดมาแล้วเหมือนกรอกน้ำมันใส่ทนานครับนะ ขี้แพะ หมดไปจนคือคือ คือแกเนี่ยนะโดนขี้แพะดีดใส่ปากนะ แกก็ยังกลืนแล้วก็พูดต่อนะ ชายง่อยก็ดีดอีกนะ ขี้แพะเข้าไปในปาก พราหมณ์ที่เป็นปุโรหิตเนี่ยก็กลืนลงไปแล้วก็ แล้วก็พูดต่ออีกนะจนกระทั่งขี้แพะเนี่ยหมดไปหนึ่งทนานนะหมดเลย หนึ่งขี้แพะหนึ่งทนานนั้นเข้าไปอยู่ในท้องของพราหมณ์ไปได้ประมาณกึ่งอารหกะนะอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ากึ่งอารหกะเนี่ยมันปริมาณขนาดไหน แต่เอาเป็นว่าพระราชาทรงทราบเรื่องที่ขี้แพะหมดแล้วนะจึงตรัสว่าท่านอาจารย์นะท่าน ความที่เป็นคนปากมากนะแต่ท่านยังไม่รู้อะไรเลยหรือนะบัดนี้ท่านจะไม่สามารถย่อยขี้แพะนี่ได้หมดนะนะเพราะฉะนั้นจงไปดื่มน้ำประยงแล้วก็คงน้ำประยงเนี่ยเป็นแบบว่ายาถ่ายชนิดหนึ่งนะฮะเพื่อถ่ายขี้แพะนั้นทิ้งทำตนให้ปราศจากโรคเถิด นับตั้งแต่นั้นมาพราหมณ์ปุโรหิตเนี่ยก็เหมือนกับมีปากที่โดน ปิดซิปรูดซิปไว้สนิทนะครับแม้ใครจะพูดก็ไม่ค่อยจะพูดด้วยเพราะว่ากลัวจะโดนขี้แพะดีดเข้าปากอีกนะ พระราชาเลยทรงพระดำริว่าโอ้ <coughs> ชายง่อยผู้นี้เนี่ยทำความสบายหูให้แก่เรายิ่งนัก เลยพระราชทานบ้านสี่หลังในทิศทั้งสี่ นะมีสวย แบบว่ามีบ้านสวยเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนกระสาบนะคือคือเหมือนว่า ถ้าคิดเป็นเงินนะนะว่าเก็บสวยได้ประมาณหนึ่งแสนกระสาบ พระโพธิสัตว์ซึ่งเป็นอำมาตย์นั้นเข้าเฝ้าพระราชากราบทูลว่า ข้าแต่สมมุติเทพธรรมดาแล้วศิลปะวิทยาการในโลกเนี่ยบัณฑิตทั้งหลายพึงเรียนรู้นะ แม้เพียงการดีดก้อนกรวดก็ยังช่วยบุรุษง่อยให้ได้สมบัตินี้มานะครับนะพระพุทธองค์ทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วตรัสประชุมชาดกว่า ชายง่อยในครั้งนั้นก็ได้มาเป็นภิกษุในคราวนี้ ส่วนพระราชา ก็ได้มาเป็นพระอานนท์นะครับและอมาตย์ผู้เป็นบัณฑิตนั้นก็คือตัวเราตถาคตฉะนี้แหละ เป็นอันจบสาลิตกะชาดกแต่เพียงเท่านี้นะครับ คืนนี้ ก่อนนอนอย่าลืมไหว้พระสวดมนต์นะครับทำความเพียรเดินจงกรมนั่งสมาธิอะไรก็ทำไปห้านาทีสิบนาทีก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำเลยนะครับ งั้นก็เอาเท่านี้นะคืนนี้ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ